สวัสดีครับ ผมนายสินมหันต์ดอนศรีนะครับ มาทำ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับ ผู้เลี้ยงวัวอยู่ตรงทุ่งเลี้ยงสัตว์หมู่ที่2นะครับ แล้วก็พอเลี้ยงวัวแล้วดูแล้วว่ามันมีพื้นที่ ว่างๆเป็นที่ลุ่ม เราปลูกหญ้าก็ไม่ได้น้ำจะท่วม เราก็เลยคิดได้ว่า ถ้าเรามาทำนาตรงนี้ เพื่อจะให้ลูกหลาน หรือว่าชุมชนในบางตำบลบางแก้วหรืออำเภอละอุ่นหรือว่าจังหวัดระนองทั่วเนี่ยครับเพื่อจะ ให้เขาได้มาเรียนรู้นะครับในการทำนา เราก็คิดว่า แปลงนาบ้านเราในบางแก้วนี้ก็ไม่มีที่ไหนแล้วที่ละอุ่นก็เหลือน้อยนะครับเราก็เลยมาคิดว่า เราจะทำแปลงนี้เพื่อสืบสานจรรโลงการทำนาไว้ให้กับลูกหลานและ ชุมชนได้มาเรียนรู้ ต่อไปแล้วก็จะไม่ทิ้งครับจะทำที่นี่ เพื่อจะให้ลูกหลานได้มาทำต่อเพื่อจะจรรโลงไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรดาแซ่เตี้ยวนะคะ เกษตรอำเภอละอุ่น วันนี้รู้สึกยินดีนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมการเก็บข้าวเกี่ยวข้าวของตำบลบางแก้วนะคะ ซึ่งเป็นแปลงเรียนรู้ของพี่สิงห์มหัดดอนศรีนะคะ ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้าน วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอละอุ่นนะคะ ท่านชยพลรัตนวิสุทธิกุลนะคะ รวมถึงภาคส่วนของอำเภอละอุ่นนะคะ ส่วนราชการมีทั้งทหารตำรวจนะคะ ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมในการเกี่ยวข้าววันนี้นะคะ รวมถึง น้องๆนะคะ จากโรงเรียนทุ่งตาพลวิทยา ซึ่งเป็นกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนนะคะ ได้มาเรียนรู้เรื่องของการเก็บข้าวเกี่ยวข้าวนะคะในวันนี้ ซึ่งนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เราก็ มีนโยบายเรื่องของการหยุดเผานะคะ วันนี้ก็ได้มาให้ความรู้ น้องๆยุวเกษตรกรรวมถึงเกษตรกรในพื้นที่นะคะ เรื่องของการนำเศษวัสดุการเกษตรเหลือใช้ อาทิเช่นฟางข้าวนะคะ ไปสาธิตเป็นทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เพื่อลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ใช้ในครัวเรือนนะคะ